สวัสดีค่ะ คุณสร้างสรรค์นะคะ
ยังไม่ได้ไปก็มานี่
วันนี้เขา เอฟ ซี คุณไม่รู้
ก็เดี๋ยวเอาลูกไปถ่ายนี่ด้วย
เดี๋ยว
เป็นยูทูบเบอร์กันเบิดเลยเนาะหากินสบายเลยโอ้ยลืมเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเงือดไหล
นะคะ
ติดตามตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าเขาไอ้หน้าแต่นะหน้าแต่แล้วแล้วโพสต์ว่าน้องหายแม่นบ่ข่อยนี่เบิ่งเป็นคนแรกเลย
งานนะคะ
เออ
เอฟ ซี ตัวจริง
กดแชร์กดแชร์ออกไปเลยนะมื้อนั้นน่ะ
อืม
นี่เห็นไหมหวยออกด้วยศูนย์สอง
อ้า
โอ้ย
ว
พากันได้อยู่บ่ได้หลายดอกบ่รู้ว่ารถคันนี้สิมาคันซั่นสิได้หลายร้อยอยู่
เที่ยวเที่ยวสิมานี่สิได้หลายอยู่ดอกสิบหกนี่
สวัสดีคุณสีเหลืองนะคะ
จ้าได้ฝันดีบ่แม่
ก็ฝันดีอยู่
ฝันดีบ่
แต่ว่าเฮาก็น้อยใจว่าเพิ่นสิไปเนาะ
จะเห็นหมวดฟื้นบอกคิดถึงแม่คำ
อี
นี่ค่ะมาแล้วจะไปวันนี้จ้ะ
ใส มาเลย โอ้จะไปวันนี้เหรอ
เขาก็บอกว่าโอเค
ค่ะนะคะ
ดีใจมาก เอฟ ซี ที่
สวัสดีคุณติ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยถ่ายรูปนะ ถ่ายภาพได้เลยนะคะ
บวชฟื้นเขาบอกว่าบอก
ตอนนี้รอนางรำอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะเพิ่นกะสิมาแก้บุญเนาะนะคะ ที่บนไว้นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ นะคะรำให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาหนึ่งรถตู้เลยนะคะ หามุมตั้งกล่องก่อน เดี๋ยวสิต่อสะดุดกันเนาะนะคะเสียวาบ <laughs> เมียนเนาะนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เป็นห่วงเนาะนะคะ บางทีมันก็ อย่างที่ว่านะคะเสียวาบเนาะนะคะ กดยิ่งเยอะ
ใช้ศูนย์สองนี่เต็มเต็มเลยเนาะ
แต่ก็นะคะเพื่อนก็ให้ถ่ายนะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่ให้ถ่ายนะแต่เรายังไปถ่ายนี่ก็คือจบนะคะ
ปาริจิตนาคราชองค์ชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลามา
นะคะ การรำครั้งนี้นะคะก็นะคะ
ประทับอยู่กกอกล
รำนะคะ ของ เอฟูซี
กหลานปู่ท่านจงเมตตา
นะคะ นางรำห้าสิบสองท่านนะคะ
ปกป้อง คุ้มครองคาถา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารโนละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอกแต่งก่อนโนเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยมากเลย
ผู้ใดเศร้าได้ขอให้มันผู้ใดเศร้าเป็นนายกเด้อ
จบลงแล้วนะคะ
โอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาธรรมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง
ยูทูบเบอร์นี่แหละ
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง
ค่ะ มีหลายคนที่เขาทำยูทูบเบอร์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู
เนี่ยย่าอาชินี่ไงย่าอาชิ
่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ
คนที่ที่ให้ทูรูปเรานั่นแหละย่าอาชิ
๋ย
ย่า
เจ้าเอ
ย่าย่าอาชีเนี่ยเขาก็ทำยูทูบมาตั้งแต่แรกๆเลย
๋ย
เขาเห็น
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดลเจ้า ยอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย